สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ ก็ในรายวิชาของสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ โรงเรียนศรีสุวิทย์จังหวัดชลบุรีนะครับ โดยครูผู้สอนนะครับคุณครูรุ่งศักดิ์จันทร์เครื่องนะครับ หรือว่าครูเน่งนั่นเองนะครับ ก็หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ระบบย่อยอาหารและก็ระบบขับถ่ายนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในตอน เปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาดูตัวชี้วัดก่อนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเราอธิบายความสำคัญของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายที่มีผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเรานะครับ ในที่สองนะครับก็อธิบายถึงวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารและก็ระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ตามปกตินะครับ ระบบย่อยอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ระบบย่อยอาหารนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนก็คือความสำคัญแล้วก็ ความหมายของมันนะครับ ว่ามันสำคัญกับตัวเรายังไงนะครับ ข้อที่สองก็จะเป็นการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับ ข้อสามก็ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร และข้อที่สี่ก็เป็นวิธีการดูแลนะครับ รักษายังไงให้ระบบของเราเนี่ยทำงานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะเราไปดูมันนะครับ ข้อที่หนึ่งที่เราจะเรียนก็คือพวกความหมายอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ข้อสองก็คือการทำงาน ของระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ส่วนข้อที่สามความสำคัญและระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ และอันสุดท้ายข้อที่สี่ก็เป็นวิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานตามปกตินั่นเองนะครับ ก็เรามาดูนะครับในสาระสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารแล้วก็ระบบ ขับถ่ายปัสสาวะนะครับ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การดูแลรักษาระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานตามปกติเนี่ย เพื่อจะกำจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็รักษาสมดุลของ ร่างกายเนี่ยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูตรงปากนะครับ ปากเนี่ยจะช่วยบดเคี้ยวอาหาร โดยมีลิ้นนะครับ ช่วยคลุกเคล้าอาหารนะครับ การเคี้ยวอาหารเนี่ย ก็จะต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ เพื่อเวลาย่อยจะได้ย่อยง่ายนะครับ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายก็จะมีหน้าที่สร้างน้ำย่อยช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งอีกทีหนึ่ง นะครับ เมื่อผ่านลงมาคอหอยแล้วเนี่ยก็จะลงตามหลอดอาหารมา หลอดอาหารก็เป็น ทางผ่านของอาหารที่ถูกบดเคี้ยวแล้วกลืนลงจาก ปากลงมาเนี่ยก็กลืนลงไปลงไปสู่กระเพาะอาหารนะครับ กระเพาะอาหารได้รับอาหารจากหลอดอาหารแล้วเนี่ยก็จะมีการย่อยอยู่สองข้อนะครับสองระบบก็คือระบบที่หนึ่งก็มีการย่อยแบบเชิงกลหรือว่าการบีบ รัดของอาหารนะครับสองก็มีการย่อยเชิงเคมีก็คือมีการย่อยโปรตีน นะครับ แล้วก็เราไปดูตรงฝั่งของตับบ้าง ตับเนี่ยจะช่วยสร้างน้ำย่อยเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีนะครับ เราจะเห็นจากภาพเนาะถุงน้ำดีก็จะเป็นติ่งเล็กๆนะครับ ที่ดูลูกศรชี้นะครับ น้ำดีเนี่ยช่วยในการแตกตัวของไขมันนะครับ ส่วนลงมาข้างล่างอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยสำหรับย่อยโปรตีน ไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรต นะครับ คราวนี้เราข้ามฝั่งมาดูที่ลำไส้นะครับ ลำไส้เล็กเนี่ยย่อยอาหารนะครับ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารเพื่อนำไปใช้ ในกิจวัตรประจำวันในร่างกายของคนเรานะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ ส่วนลำไส้ใหญ่นั้น ดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่ออกจากกากอาหารนะครับ สุดท้ายจะลงไปที่ ทวารหนักนะครับ ก็เป็นทางระบายอุจจาระออกจากทางร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารนะครับ ที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยให้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายคนเรานะครับ ซึ่งมันส่งผลให้มีการพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านอารมณ์ และสติปัญญานะครับ ให้เป็นไปตามวัยของเรานะครับ ซึ่งหากระบบย่อยอาหารเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็จะทำให้เกิด อาการเจ็บป่วยของร่างกายนะครับ อ่อนแอ การเจริญเติบโตอาจจะช้า แล้วก็พัฒนาการอาจจะผิดปกติไปนะครับ นะครับ อันต่อไปเราก็มาดูเลยนะครับ เป็นการดูแลรักษานะครับของ ระบบย่อยอาหารหรือว่าการปฏิบัติตนนะครับ จะทำยังไงให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ไปดูที่ข้อแรกเลยนะครับ การทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียดนะครับ ก็ถ้าเครียดเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยหลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าปกตินะครับ เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับ ลำไส้หดตัวมากกว่าปกติเนาะ ข้อสองนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดช่องปากแล้วก็ฟันโดยการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับ ถ้าฟันเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน และการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดเนี่ยมันก็จะทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ข้อสามนะครับ รับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะครับทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้ตามปกตินะครับ การรับประทานอาหารไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะอาหารนะครับ โรคลำไส้อักเสบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนควรที่จะรับประทานอาหาร ให้ตรงต่อเวลาเป็นประจำเลยนะครับ ข้อที่สี่ รับประทานอาหารปรุงสุกสะอาด นะครับ ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆและอาหารรสจัดนะครับ เพราะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารนะครับ มีอาการอึดอัดในกระเพาะอาหารนะครับ การรับประทานอาหารที่ไม่สะอาด สุกๆดิบๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียนะครับ แล้วก็อาหารที่มันไม่สุกเนี่ยมันจะทำให้ย่อยยากนะครับ ข้อห้านะครับรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย และรับประทานพวก ผักผลไม้เป็นประจำนะครับเพราะผักผลไม้เนี่ยมีเส้นใยอาหารนะครับช่วยในการขับถ่ายได้สะดวกนะครับก็เป็นจำพวกของ มะละกอนะครับกล้วยนะครับเป็นต้นเพราะพวกนี้เนี่ย รับประทานไปแล้วเนี่ย เวลาขับถ่ายมาขับถ่ายสะดวกนะครับ ข้อที่หกดื่มน้ำสะอาดนะครับวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับช่วยให้ระบบย่อยอาหารแล้วก็การขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ เจ็ดนะครับ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะครับเพื่อไม่ให้กากอาหารเนี่ยตกค้างและก็มีแก๊สในลำไส้นะครับก็จะทำให้เราท้องผูกและขับถ่ายยากนะครับถ้านักเรียนท้องผูกหรือว่าขับถ่ายยากเป็นเวลา นานๆบ่อยๆครั้งเข้าเนี่ย อาการที่จะตามมา ก็คือการเป็นริดสีดวงทวารหนักนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเจ็บมากนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้นักเรียนเนี่ย ดูแลรักษาระบบขับถ่ายของเราเนี่ยให้ดีนะครับเพื่อที่เวลาเรา อุจจาระเนี่ยมันจะได้อุจจาระได้สะดวกจะได้ไม่เจ็บนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับครูก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับศึกษาจาก สไลด์อันนี้นะครับประกอบกับ ศึกษาในหนังสือของเราไปด้วยนะครับแล้วเราจะพบกันตอนเปิดเทอมนะครับ